สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับช่องมามี้Oscar ค่ะในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายนค่ะวันนี้มีเรื่องดีๆมานำเสนอมาอัปเดตนะคะทุกคนค่ะรัฐบาลเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะ เกี่ยวกับราคาข้าวนะคะล่าสุดเลยนะคะสหกรณ์นะคะนายสั่งให้ลุยค่ะซื้อข้าวเจ้าสดนะมะลิสดค่ะตันละ 12,000 บาทค่ะทุกคนค่ะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเราแต่ก็นะชาวนาหลายคนก็โอดครวญว่าซื้อตอนนี้หรอข้าวเจ้าสดหมดกันแล้วหมดให้หมดหน้าแล้วนะคะหมดหน้าเฮ็ดแล้วนะเกี่ยวเบิดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะว่าเขาช่วยอะไรยังไงเราเนาะเริ่มเลยค่ะทุกคนค่ะขออนุญาตเท้าความเดิมนะคะทุกคนค่ะหากจำกันได้ช่วงต้นเดือนนะคะมติครม.นะคะเขาเห็นชอบ2มาตรการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอเข้าไปนะคะซึ่งเป็นการช่วยเหลือด้านบริหารจัดการข้าวนาปีปีการผลิตนี้ค่ะ 2566/67 นะซึ่ง2มาตรการดังกล่าวนั้นนะ รวมวงเงินที่อุดหนุนให้ช่วยเหลือเนี่ยนะคะ 55,038.96 ล้านบาทนะคะโดย2มาตรการนั้นนะคะทุกคนค่ะได้แก่1ค่ะมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีนะคะซึ่งวงเงินก็อยู่ที่ 10,120.71 ล้านบาทนะคะต่อมาค่ะมาตรการที่2นะคะก็คือสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มนะซึ่งวงเงินนะคะอยู่ที่ 44,437 ล้านบาทนะคะทั้ง2มาตรการนี้ช่องมามี้Oscar ได้ลงรายละเอียดไปแล้วทุกคนลองย้อนไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะต่อมาทุกคนมาดูเรื่องราวล่าสุดของวันนี้นะคะนายวิสิตศรีสุวรรณค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมเกษตรกรนะคะได้เผยว่าวันนี้ในวงเล็บวันที่ 21 พฤศจิกายนปี 2566 นะสหกรณ์มีการรับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิเกี่ยวสดที่ตันละ 12,000 บาทแล้วนะคะ ทั้งภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองเนาะและภาคเหนือในราคาที่รัฐบาลกำหนดยืนยันว่าราคานี้ไม่มีการขาดทุนและเป็นไปตามกลไกการตลาดด้วยเพราะจริงๆแล้วข้าวสดราคาเท่านี้นำมาตากแห้งแล้วน้ำหนักจะลด เมื่อคำนวณกับราคาข้าวแห้งแล้วจะอยู่ประมาณนะคะ 15,000 ถึง 16,000 บาทโดยข้าวเกี่ยวสดที่โรงสีเนี่ยนะคะเวลาเขาบริหารจัดการเนาะเขารับซื้อเขาจะนำไปอบเพื่อลดความชื้นถือเป็นราคาที่เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและชาวนาผู้ปลูกข้าวด้วย นะคะทุกคนค่ะนี่ก็คือนะคะนายวิสิตอธิบดีกรมส่งเสริมเกษตรกรนะคะท่านได้เปิดเผยมานะข้อมูลแบบนี้แต่ทีนี้รับซื้อตอนนี้นะบอกเลยว่าหลายทุ่งหลายแปลงหลายบ้านหลายครัวเรือนเนี่ยข้าวเริ่มหมดไปแล้วนะคะไม่มีให้ขายแล้วนะคะขายสดๆไม่มีแล้วนะรวมทั้งเจ้าของช่องคนนี้ด้วยนะคะชาวนาคนนี้ด้วยนะคะหมดไปแล้วค่ะ 80-90 ไร่นะคะไม่มีข้าวให้เกี่ยวแล้วนะคะตอนนี้คือเก็บขึ้นยุ้งขึ้นฉางนะคะเก็บไว้บริโภคเนาะแล้วก็ขายบางส่วนนะคะใช้หนี้เขาไปเนาะ ทีนี้ค่ะทุกคนค่ะนะอย่างไรก็ดีต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่มีมาตรการนี้ทำให้ศักยภาพของสหกรณ์ช่วยรักษาเสถียรภาพราคาข้าวในตลาดและเป็นราคาที่ยุติธรรมทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ซื้อนะคะและผู้ประกอบการด้วยนะคะโดยสหกรณ์เป็นตัวกลางนะคะทำให้กลไกตลาดเดินตามปกติไปได้และช่วยให้ภาคสหกรณ์และชาวนามีรายได้ที่เหมาะสมซึ่งชาวนาก็นะไม่ต้องการอะไรมากมายขอให้คุ้มค่าใช้จ่ายที่ลงทุนทำนาไปนะคะและมีรายได้เหลือบ้างเพื่อเป็นทุนสำหรับทำนาในฤดูถัดไปถือเป็นโครงการที่ได้ประโยชน์กันทุกฝ่าย นะทุกคนคะอันนี้ก็คือข้อมูลที่นำเสนอมานะคะในวันนี้เนาะทีนี้ความคิดเห็นของพี่น้องชาวนาเกษตรกรนะคะ FC ช่องมามี Oscar เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เป็นประโยชน์จริงไหมสำหรับโครงการตัวนี้นะคะ ที่สหกรณ์เขา ออกมาทำแบบนี้นะคะมาช่วยแบบนี้นะคะเนาะคุ้มเนาะได้ประโยชน์ไหมยังไงก็อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์สำหรับวันนี้นะคะช่องมามี Oscar ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจค่ะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกดแชร์บอกต่อด้วยนะคะนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย